หนูได้ยินคำนี้มาตลอดทั้งชีวิตเลยค่ะว่าหน้าดุหน้าเหวี่ยงน่ากลัวดูไม่น่าเข้าหา
ความหย่อนคล้อยของเราทำให้เราไม่มั่นใจในการพูด
คุณหมอถึงขนาดพูดว่าต่อให้เราทำหน้าให้เขาไปก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะมั่นใจมากขึ้น แล้วก็กลัวว่าต่อให้สวยขึ้นแค่ไหนก็ไม่สามารถเปลี่ยน inner ของคุณจ๋าได้
โดนสามีนอกใจหลายครั้งมากจนทำให้เรารู้สึกว่า คือความมั่นใจเราลดลงลดลงเรื่อยๆอะค่ะ
พันธุกรรมของคุณพ่อคือจมูกจะใหญ่มาก เป็นปมด้อยหนึ่งแหละที่เรารู้สึกไม่ชอบตรงนี้
มันมีความสุขจนแบบไม่มีคำบรรยาย
เดี๋ยวนี้ชอบออกไปตามแผนกต่างๆอยากให้คนอื่นเขาเห็นหน้า
ทุกคนตกใจหมดเลยฮะแม่จำไม่ได้เลยเพราะว่าตาเปลี่ยนมาก
จะบอกว่าเขาเปลี่ยนคือเขาจะทำตัวดีขึ้นทุกอย่าง
พี่วูดดี้ทำทั้งหน้า 3 เดือนธรรมชาติขนาดนี้
เมื่อหน้าเราเปลี่ยนพลังงานในตัวเราเปลี่ยนเพราะเราพอใจกับตัวเอง
หนูไม่เคยส่องกระจกแล้วหนูรู้สึกว่าหนูชอบหน้าตัวเองมากเท่าตอนนี้เลยค่ะ
happy กับการทำงานมั่นใจมากขึ้น
ตอนนี้มั่นใจมากเลยค่ะ
จากผู้สมัครทั่วประเทศกว่า 3,000 คน เพื่อเอา 4 คนสุดท้าย บินไปทำหน้าฟรีที่ประเทศเกาหลีกับโรงพยาบาลนานะ คุณจ๊ะ คุณแฮก คุณอุ คุณเนย หลายเดือนของการรอคอย วันนี้เราจะได้เห็นใบหน้าที่ไม่ใช่แค่เปลี่ยน แต่จะปลดล็อกชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล
พี่วูดดี้ขา EP 3 แล้วกับรายการคนแปลงหน้าของเรา
พี่ภาคภูมิใจมากเพราะทุกคนบอกว่าดูแล้วมันได้รับแรงบันดาลใจเยอะเหลือเกิน
เคยเห็นหรือยังคะว่าทั้ง 4 ท่านของเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้
วันนี้จะเห็นเป็นครั้งแรก
จะบอกว่าทั้ง 4 ท่านนะตอนนี้เพิ่งจะผ่านไปแค่ 3 เดือน ดังนั้น result ที่พี่วูดดี้เห็นนะยังไม่ใช่ final result ยังอยู่ในช่วงของการยุบบวมอยู่ จะเห็นผลที่แท้จริงประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปี
ครับ
แต่ยังไงเราลองมาดูกันค่ะว่าว้าวแค่ไหนแล้วมันเปลี่ยนชีวิตเขายังไงบ้างกับศัลยกรรม Makeover ครั้งนี้ค่ะ
คนแรกเป็นใครครับ
คนแรกเป็นพี่อุค่ะ
ตื่นเต้นอยากจะแบบว่าตื่นขึ้นมาแล้ว <laughs> ย้อนวัยเลย โดนสามีคือนอกใจหลายครั้งมากจนทำให้เรารู้สึกว่า คือความมั่นใจเราลดลงลดลงเรื่อยๆอะค่ะ
ไม่คิดว่าการแปลงหน้าจะทำให้เขา ไม่เป็นแบบนั้นอีก มันอาจจะไม่ใช่เพราะแค่เรื่องใบหน้า แต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้
โอ้ยอยากจะร้องไห้เลยค่ะ
โอ้สวยมากค่ะ
คือเปลี่ยนมากเลยใช่ไหมคะ
เอ๊ะเห็นแค่ตอนบวมจำไม่ได้เลยว่าเป็นใคร
จริงเหรอคะขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
พูดไม่ออกเลยค่ะดีมาก <laughs> ดีมากๆสามีอุทักเลยว่า ดูดีดูเด็กลงมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราจำเรื่องของเขาในวันนั้นได้
ใช่ค่ะ
แล้วเรารู้ว่าเขาทรมาน
ใช่
เจ็บปวดมากในชีวิตในวันนั้นของเขา เราโทษทีดีใจกับเขานี่คือเราให้ว่าดีใจมาก
แล้ว ใช่หนูเห็นคุณเอ๋หนูเห็นคุณอูเด้หนูดีใจมากๆค่ะหนูขออนุญาตนะคะหนูขออนุญาตนะคะ เรียกว่าเปลี่ยนชีวิต
ดาราท่านหนึ่งเลยอะตอนนี้สวยจริง
อ๋อ
สวยมากสวยมาก
และดู charming ด้วย
ศัลยกรรมในวันนี้เนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตได้จริง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ความรู้สึก energy พลังงานของพวกเรามัน
ใช่
เป็นคนละคนเลยเอ๋
ใช่ค่ะ
นี่ขนาดเพิ่งทำ เพิ่งมา
3 เดือน
แล้วยูบอกว่ายังไม่เข้าที่ด้วยสังเกตไหมว่าเมื่อหน้าเราเปลี่ยน
ยัง
ค่ะ
พลังงานในตัวเราเปลี่ยนเพราะเราพอใจกับตัวเอง
ใช่ ใช่ค่ะคือเหมือนมาจากด้านในเรารู้สึกดีกับตัวเองจากด้านในอะค่ะทุกอย่างจะส่งผลจะคือถึงคนรอบข้างหมดเลยนะคะไม่ใช่แค่ตัวเรา
สิ่งที่เอกภาคภูมิใจที่สุดในผลงานของคุณอุไม่ใช่เรื่องความสวย แต่ความเป็นธรรมชาติพี่วูดดี้ทำทั้งหน้า3 เดือนธรรมชาติขนาดนี้90 วันเท่านั้นและรายการผ่าตัดคือเป็น10
ในวันนั้นที่พี่เจอพี่ตั้งคำถามเลยว่าเมื่อปรับโครงหน้าปรับหน้าให้ดูเด็กลงแล้วดูอ่อนเยาว์
ค่ะ
มันจะประมาณไหนมันต้องมีความเป็นศัลยกรรมแน่ๆที่บอกทีมนานะทำเนี่ยคือมัน ธรรมชาติมาก
ใช่เหมือนให้เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดอะค่ะ
วันนั้นที่คุณมาจำได้ไหมครับว่าปมของชีวิตคืออะไร
สามีนอกใจ ที่เจอตลอด10 กว่าปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเมื่อได้มีโอกาสปรับหน้าแล้วทำหน้าแล้ว
ทำหน้าแล้วทุกอย่างตอนนี้เขา <laughs> จะบอกว่าเขาเปลี่ยน เลยนะคะ
เช่นอะไรบ้างเล่าให้ฟังสิครับ
ก็คือเขาจะทำตัวดีขึ้นทุกอย่างเขาไปไหนก็เลยจะรายงานเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปไหนก็รายงานตลอด
ใช่เขาก็จะส่งแมปมาอยู่ตรงนี้นะแล้วก็จะแบบบอกรักบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขากลัวว่าจะเสียเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบว่าคือพอเขาเห็นว่าเราอะไม่ใช่ของตายแล้ว เราอาจจะมีทางเลือกทางอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะทำตัวดีขึ้นมากๆ <laughs> มากกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ
ตอนนี้แววตาของคุณอูเปลี่ยนมากเลยนะจากที่เราเจอกัน แววตาดูมั่นใจดูแบบฉันก็ไม่ได้งอเท่าไหร่หรอกนะ
อ่า <laughs> ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
พลังงานการพูดจาการนั่ง ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเหมือนคนละคน
โอ้ย ขอบพระคุณเลยค่ะ
และจริงๆแล้วมันคือเมื่อด้านนอกเรามีการจัดเปลี่ยนใหม่หมดเนี่ยมันสอดคล้องกับข้างใน
ใช่ค่ะ
ที่งดงามแล้วก็มีความสุขมาก
ที่เราตัดสินใจยิ่งใหญ่ขนาดคืออูเคยเป็น single mom มา4 ปีนะคะเลิกกับสามีคนนี้ค่ะเรากลับมาคบกันใหม่
อืม อืม
คือในช่วงที่ นั่นแหละค่ะเป็นแว็บที่ทำให้เราตัดสินใจว่าเราอยากจะ มีชีวิตที่ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรถ้ามีโอกาสที่ดีเข้ามาอูก็จะเลือกอย่างนั้นคือจะทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างอะค่ะ แล้ววันนี้ก็คือคุณเอ๋และคุณวูดดี้ให้โอกาส ให้อูได้ทำเพื่อตัวเองขนาดนี้
พี่วูดดี้ทราบไหมว่าถ้าดูจากหน้าตอนนี้ คุณอุทำศัลยกรรมอะไรมาบ้าง
ผมคิดว่าอาจจะแค่เห็นจมูก
ไม่ได้ทำ <laughs> พี่วูดดี้เดาเก่งมากส่วนเดียวที่ไม่ได้ทำคือจมูก
ผมก็คิดแค่นี้แหละตรงอื่นผมดูไม่ออกเอ๋
เราจะมีทำ Endotine ยกคิ้วค่ะมีตาบนกรีดปรับกล้ามเนื้อตาค่ะมีตาล่างศัลยกรรมหนังตาล่างมีการดึงหน้าดึงคอขึ้นไปมีการฉีดไขมันสเต็มเซลล์ตามร่องหน้าต่างๆที่บุบแล้วก็มีการถอดซิลิโคนคางออกเพราะว่าของเก่าเนี่ยคางไม่เป็นธรรมชาติเพราะว่ามีซิลิโคนคาง
ผมไม่รู้สึกว่าเขาได้ทำอะไรมาเลยมันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ผู้หญิงในวัย 30 ต้นๆ
ใช่ที่สวยมาก
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
มันเป็นอย่างที่คิดไว้ไหมครับตั้งแต่แรกตอนที่มารายการ
น่าจะเหนือที่คิด <laughs> ไม่น่าจะได้แค่ที่คิด
เกินเกินเกินมากค่ะเกินคาดมากๆ <laughs> คือไม่คิดว่าเองจะแบบว่าดูดีขึ้นขนาดนี้อะค่ะ
เราเกือบจะไม่ได้เลือกคุณละ
ใช่ใช่
เพราะว่าเรารู้สึกว่าปมของความสัมพันธ์ตรงนั้นจะเปลี่ยนหน้าขนาดไหนอะ
ก็แก้ไม่ได้
แก้ไม่ได้
ก็แก้ไม่ได้แต่ว่าจำได้ว่าเขาบอกว่าพี่เราต้องเอาลองดู แล้วเราสาวเขาบอกเอาลองดูเราลองดู
คือไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดเลยค่ะขอบพระคุณมากๆมากๆจริงๆเลยค่ะ
ยินดีมากค่ะโรงพยาบาลนานะก็อยากจะให้คนไข้ทุกคนที่ทำไปอ่ะสวยแล้วก็มีความสุข
happy ใช่ค่ะ
หลังจากที่เราทำหน้าไปเนี่ยนอกจากแค่ว่าเราสวยขึ้นเราได้มีการเปลี่ยนอะไรบ้างในชีวิต
มี plan นะคะว่าจะเรียนแต่งหน้า เพราะว่าชอบรู้สึกว่าชอบแล้วก็อาจจะเริ่มจากตัวเองก็ได้ค่ะเริ่มจากการเรียนแต่งหน้าตัวเองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะหางานเสริมที่เป็นรายได้ของเราเองอะค่ะเพราะว่าตอนนี้สามีทำงานคนเดียวเราก็อยากจะช่วยเขาในส่วนนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ผมเห็นภาพว่าวันนี้ในยุคที่ครีเอเตอร์กำลังเกิดเยอะมากในโลกโซเชียลคุณก็จะได้มีโอกาสเป็นหนึ่งในครีเอเตอร์อินฟลูเอนเซอร์ก็ได้ด้วยเหมือนกันกับเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับ
ค่ะ
Before After ที่นาน่าเองอาจจะให้แรงบันดาลใจหลายๆคนในการเปลี่ยนพลังงานชีวิตแล้วก็เอาเรื่องความสวยความงามมาเป็นตัวเล่าก็ได้ครับแล้วขอให้เริ่มสักอย่างแหละแล้วเดี๋ยวมันก็ไปของมันเอง
ใช่ ตอนนี้สวยแล้วก็ขึ้นกล้องมากนะคะใช้ความสวยนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ จำคุณเนยได้ไหมครับ
เอ๋จำได้เพราะว่าเป็นคนที่บอกว่าตัวเองหน้าแข็งตัวเองหน้าดุแต่ว่าเอ๋กับพี่กล้าวแย้งว่าเขาเป็นคนที่สวยอยู่แล้วในระดับความสวยเก่าของคุณเนยควรจะเป็นผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเองมาตั้งแต่แรกแต่คุณเนยบอกว่าใครๆก็ทักเขาค่ะ
หนูได้ยินคำนี้มาตลอดทั้งชีวิตเลยค่ะว่าหน้าดุหน้าเหวี่ยงน่ากลัวดูไม่น่าเข้าหา
เอ๋มั่นใจว่าลุคของคุณเนยจะต้องแตกต่างจากท่านที่แล้วแน่ๆ
อยากให้หน้ามันละมุนขึ้น น่าจะเปลี่ยนเยอะไหมคะ
많이 바뀔 거예요.
<laughs> มาแล้ว ว้าว
สวัสดีค่ะ
ว้าว
จำได้ไหมคะ
จำไม่ได้ คุณดูสวยสง่ามีความสุข ดีใจแทนคุณด้วยครับคุณเนย
ชอบไหมคะแต่ตอนนี้ยังบวมอยู่นิดนึง
ตื้นตันใจค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขช่วงหนึ่งในชีวิตเลยค่ะ
แต่จริงๆแล้วผลลัพธ์ถ้าเป็นเคสโครงหน้าจะต้องรอ1ปี ดังนั้นตอนที่น้องเนยครบปีอะค่ะจะไม่ใช่หน้าตอนนี้จะสวยกว่าตอนนี้อย่างน้อย2เท่าเลยเพราะว่าตอนนี้ยังถือว่าบวมพอสมควรอยู่เลยค่ะแต่ต่อให้บวมก็รู้สึกมั่นใจมากๆใช่ไหมคะ
ได้เห็นตัวเองในเวอร์ชันใหม่ อธิบายเป็นความรู้สึก ให้พี่ฟังซิว่ามันเป็นยังไงครับ
มันมีความสุขจนแบบไม่มีคำบรรยาย
คนที่คุณรักครอบครัวคุณคนรอบข้างเขาว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าหน้าสวยขึ้นแล้วเขาก็รู้สึกดีใจกับเราที่เราได้เปลี่ยนตัวเอง
ปมต่างๆที่มันรู้สึกอัดอั้นในใจในวันนั้น มันหายไปหมดหรือยังครับ
หายไปหมดแล้วค่ะ
เบาไหมครับชีวิต
หนูไม่เคยส่องกระจกแล้วหนูรู้สึกว่าหนูชอบหน้าตัวเองมากเท่าตอนนี้เลยค่ะ
ฟังแล้วดีใจมากการทำศัลยกรรมหน้าเนี่ยมันเป็นศาสตร์เฉพาะนะ
ค่ะ
ให้ธรรมชาติแบบนี้จนกระทั่งเขารู้สึก happy เนี่ยผมว่ามันเป็น art อะและการเป็น art เนี่ยศิลปิน อย่างเช่นคุณหมอต่างๆเนี่ย
ใช่
เนาะในการทำให้เขาเนี่ยมันคงจะต้องมานั่งประชุมกันก่อนไหมเพื่อจะให้ featuring ทั้งหมดเนี่ยมันออกมาสมบูรณ์แบบ
จริงๆน้องเนยเป็นเคสที่สวยอยู่แล้วแต่ว่าแค่โครงหน้าแข็งไปหน่อยหนึ่งแต่ไม่ได้มีอะไรแย่เลยค่ะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยของเคสน้องเนยทำศัลยกรรมแค่3อย่าง
มีโครงหน้า3จุดแล้วก็มีเติมไขมันทั่วใบหน้า
และอีกสุดท้ายก็คือเรามีการร้อยไหมให้เพื่อป้องกันการหย่อนคล้อยหลังจากทำโครงหน้าซึ่งเดี๋ยวพอครบปีหนึ่งอะค่ะน่าจะเล็กกว่าตอนนี้อีกเยอะมากๆทีนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นพี่รู้สึกว่าที่เป็น point ที่แบบเก่งที่สุดของศัลยกรรมเกาหลีที่พี่ชอบพูดตลอดก็คือศัลยกรรมโครงหน้าที่ยังไม่มีชาติไหนเนี่ยในโลกเนี้ย สู้ได้ ทีนี้เนี่ยศัลยกรรมโครงหน้าในความรู้สึกของคนทั่วๆไปคือผ่าตัดใหญ่ที่มีความเจ็บปวดเยอะมากพี่อยากให้น้องเนยเล่าว่าจริงๆแล้วหลังจากที่ตื่นมาจากการผ่าตัดศัลยกรรมที่ใหญ่ที่สุดรู้สึกยังไงแล้วก็เจ็บแค่ไหนคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะคือเหมือนเรานอนหลับไปสบายๆแล้วเราตื่นมาก็คือแค่อดทนผ่านช่วงเวลาที่หน้าเราบวมไปแค่นั้นหลังจากนั้นก็คือสวยเลยคือไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดใดๆเลยค่ะไม่รู้สึกว่ามันทรมานไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ
ทานอะไรบ้างคะหลังจากตื่นมาคนกลัวทานไม่ได้กันเยอะมาก
หนูทานโจ๊กประมาณ5วัน แล้วหลังจากนั้นหนูก็ลุยไปทานข้าวเลยค่ะ <laughs> คือหนูแบบหนูทานได้พอทานได้เรายิ่ง happy
แล้วมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างหลังจากการผ่าตัด
ทุกคนก็ทักว่าไปทำอะไรมาคือหน้าสวยขึ้นแต่ว่าอาจจะไม่ได้รู้ว่าไปทำอะไรมาแต่รู้สึกว่าสวยขึ้นโครงหน้าสวย
อาชีพของเราเราทำอะไรครับ
หนูเป็นฟรีแลนซ์ค่ะ
ครับ
ทำงานออกแบบ อาจจะไม่ได้ใช้หน้าออกไปโชว์ใครเท่าไหร่ช่วงก่อนหน้านี้ค่ะเพราะว่าจะชอบเก็บตัวแต่ว่าตอนนี้คือถ่ายรูปกระจายเลยค่ะ
<laughs> หน้าสวยแล้วก็ต้องใช้ให้คุ้มนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช้หน้าของคุณในการหางานหาอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเองและคนที่คุณรัก พี่เป็นกำลังใจให้และดีใจมากๆที่คุณสมัครเข้ามาร่วมรายการกับเรา
หนูก็ดีใจเช่นกันค่ะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้เข้ามาร่วมอยู่ในโปรเจกต์นี้มันมีความหมายกับหนูมากๆเลยค่ะ
คนต่อไปที่เป็นคุณแฮกเนี่ยวูดดี้ลุ้นมากเขาเป็น creator ที่มีศักยภาพมากแต่พอเขาติดเรื่องใบหน้าเขาเราก็รู้สึกสงสารเขา
พันธุกรรมของคุณพ่อคือจมูกจะใหญ่มากเป็นปมด้อยหนึ่งแหละที่เรารู้สึกไม่ชอบตรงนี้
쌍꺼풀이 이제 짝짝이기도 하고 양쪽 다 좀 높은 거거든요.
อยากให้ช่วงกรามเนี่ยครับเล็กลงไปแล้วก็อยากให้จมูกแบบเล็กลง
ต้องทราบก่อนว่าข้อจำกัดของคนที่จมูกชมพู่อะค่ะมันจะไม่สามารถเล็กเหมือนคนที่เกิดมามีจมูกเนื้อน้อยได้คือมันก็จะเล็กได้ในระดับหนึ่งเป็นเคสที่ยากด้วยค่ะพี่วูดดี้ตอนแรกคุณหมอก็ยังสองจิตสองใจอยู่ว่าจะเลือกดีไหมเพราะว่าบางจุดที่แก้ก็ง่ายบางจุดก็ยาก หล่อว่า
มากอดกันหน่อย
ได้พี่วูดดี้
สมการรอคอย
เป็นยังไงบ้างคะกับช่วง3 เดือนที่ผ่านไป
โหดมากเลยฮะเพราะว่ามันเป็นเหมือนผ่าตัดใหญ่ เพราะว่าไม่เคยแบบว่าพันหน้าแบบเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับเพราะว่าค่อนข้างบวมเลยเพราะว่าทำหลายอย่างเหมือนกัน
ใช่ยังจำได้ไหมคะว่าทำอะไรไปบ้าง
จำไม่ได้ <laughs> เพราะทำเยอะมากแต่หลักๆคือตาเลยที่แบบอันนี้ว้าวมากเพราะว่าหนังตาเราอ่ะสองชั้นแบบลึก มาก
มี Endotine ด้วยก็จะมี Endotine ยกคิ้วนะคะมีตาบนกรีดปรับกล้ามเนื้อตาตาล่างเป็นริ้วรอยเล็กๆเราก็เลยไม่ได้ทำการผ่าตัดให้ก็จะเป็นแค่ฉีดโบท็อกซ์ใต้ตาตอนนั้นที่เรามีใบหน้าที่ใหญ่เนอะแล้วก็ผู้ชายเราต้องเห็น jawline ชัดเราถึงจะหล่อคุณหมอก็เลยทำการดูดไขมันหน้าเหนียงนะคะแล้วก็มีการร้อยไหมแล้วก็มีการฉีดไขมันสเต็มเซลล์ตามจุดที่มันบุบเช่นพวกขมับร่องแก้มใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เพิ่งจะผ่านไป3 เดือนแล้วก็สุดท้ายก็คือการแก้จมูก ยังไม่ได้เข้าที่จะเข้าที่ก็ต้องรอหลัง6 เดือนขึ้นไปแต่ว่า3 เดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงมาไหนลองเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะ
คือทุกคนตกใจหมดเลยฮะแม่จำไม่ได้เลยเพราะว่าตาเปลี่ยนมากคือ ที่ผ่านมาไม่รู้เลยว่าแบบตามันสำคัญกับผู้ชายเนาะคือปกติทำจมูกอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเท่าตาคือตาเปลี่ยนชีวิตเลยเพราะว่าเราเป็นแบบเกาหลีเลยครับ เพราะที่ผ่านมาตาจะหวาน อย่างที่แบบใครๆก็รู้สึกว่าเอ้ยเป็นผู้ชายหวานๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอทำตาปุ๊บมันดูแบบเป็นผู้ชายมากขึ้นดูแมนขึ้นแล้วก็เทสช่วงนี้เกาหลี ก็เลยชอบมากชอบ <laughs> แล้วก็ช่วงนี้ไปทำงานถ่ายงานก็ดีเลยครับการ retouch ก็คือน้อยมากมากๆอยู่แล้วใช่ก็รู้สึกhappy กับการทำงานมั่นใจมากขึ้นเยอะเลยครับ
จำได้ไหมครับวันนั้นที่เราคุยกันคุณทุกข์ใจเรื่องอะไร
ทุกข์ใจก็น่าจะเป็นเรื่องการทำงาน ใช่ ว่ารู้สึกว่าเวลาเราทำงานเนี่ยแบบบางทีเรามีตัวเขาอาจจะมีตัวเลือกในการคัดเลือกคนที่จะทำ influ การรีวิวต่างๆอะไรเงี้ยครับก็ต้องมีคู่แข่งมากขึ้นพอเราได้มีการปรับหน้าแล้วเนี่ยก็มีลูกค้าที่แบบ select เราแบบเร็วขึ้น ตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้น
เห็นผลทันตา
ใช่คือปกติอะเราถ่ายงานลูกค้าจะไม่ค่อยซื้อภาพคือการซื้อภาพเหมือนเอาไปใช้งานต่อในโซเชียลอะไรเงี้ยช่วงหลังก็ซื้อภาพเรา1 ปี2 ปีแบบเนี้ย
อ่า
ก็คือเหมือนเรามี budget เรื่องหน้าเข้าไปเพิ่มอีกจากเมื่อก่อน ไม่มีใครซื้อภาพเราเลยทุกวันนี้เราถ่ายงานให้ลูกค้าลูกค้าจ่ายค่าจ้างเราด้วย จ่ายค่าซื้อภาพเราเพื่อเอาไปใช้ในสื่อมากขึ้นอีก ก็รู้สึกว่าเหมือนเรามีมูลค่ามากขึ้นจากเดิมเหมือนมีคุณค่ามากขึ้นเลยครับแล้วก็ แบบก็ดีใจที่ได้มาทำหน้ากับพี่เอด้วย
อยากทราบความรู้สึกจังที่ได้สมัครเข้ามา ในรายการนี้ ผลลัพธ์ที่ได้
คือเกินฝันเลยฮะคือสมัครมาไม่ได้คิดว่าจะมีโอกาสเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้แบบมีอะไรผิดพลาดเยอะกับหน้าเราอะไรเงี้ยครับแต่เราก็หวังลึกๆแหละว่า เรา อยากไปเซนลึกๆเราคิดว่าเราต้องได้ไป เพราะเรารู้สึกว่าคือในใจเราอ่ะมันชัดเจนมากว่าเราอยากจะเปลี่ยนตัวเองจริงๆอะไรเงี้ยแล้วพอเรากลับมามันเปลี่ยนอย่างที่เราตั้งใจ
เมื่อเปลี่ยนแล้วก็อยากให้เอาพลังงานดีๆนี้ไปมอบต่อให้กับคนรอบข้างนะครับ
ได้เลยครับ
แล้วก็ให้แรงบันดาลใจกับทุกๆคนที่เขาอาจจะรู้สึกท้อหรือรู้สึกตัวเองไม่มีค่าแบบที่คุณรู้สึกในวันนั้น วันนี้คนที่มานั่งต่อหน้าเราเนี่ยเรารู้สึกว่าออร่ามันเปล่งประกายมากและนี่เพิ่งแค่เริ่มต้นเพราะคุณเอ๋ว่าอีก6
ใช่
เดือน
ใช่ถึงจะเล็กที่สุดหน้าจะเล็กลงจมูกจะเล็กลงทุกอย่างจะเล็กลงแต่ว่าเคสของคุณแฮกอะมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะสื่อให้ทุกคนเห็น
ครับ
ก็คือส่วนใหญ่ผู้ชายค่ะจะไม่กล้าทำ Endotine ยกคิ้วเพราะว่าคิดว่าเป็นศัลยกรรมของผู้หญิงและกลัวทำให้หน้าแปลก เคสคุณแฮกทำให้เห็นว่าการทำ Endotine ยกคิ้วและการทำตาบนก็ยังคงความเป็นตาชั้นเดียวตาหลบในแบบพระเอกเกาหลีได้และหน้าดูไม่แปลกถ้าไม่ได้บอกว่าคุณแฮกทำ Endotine ยกคิ้วจะไม่มีใครรู้เลย ว่าทำ Endotine ยกคิ้วมาเพราะว่าบางทีมันจะดูแปลกดูปลอมจาก Endotine ก็เลยอยากจะให้คุณแฮกลองบอกว่าทำ Endotine ไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างมีปัญหายังไงบ้างไหมแล้วก็ก่อนทำมีความกังวลไหมคะว่าน่าจะแปลก
จริงๆ Endotine อ่ะแปลกสำหรับเรามากเพราะว่าเราแทบจะไม่ได้ศึกษามาเรื่อง Endotine มาเลยครับแต่ว่าพอรู้ว่าจะได้ทำก็แอบศึกษามาก็มีความกังวลเพราะผู้ชายทำน้อยมาก ใช่กลัวหน้าจะยกกลัวตาจะตกใจอะไรเงี้ยครับก็กลัวเหมือนกันแต่พอตอนทำเสร็จก็รู้สึกว่ามีอะไรตุ่มๆที่หัวก็มีความแปลกๆอยู่อย่างเงี้ยครับเพราะตอนมันวนแล้วไม่รู้เลยว่าตึงหน้าตึงไปหมดแต่พอสักพักมันเริ่มโอเครู้สึกว่าก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแต่แค่รู้สึกว่าหนังตามันจากที่มันหย่อนมันยกขึ้น ก็รู้สึกว่าหนังตาพอดีเลยจากสิ่งที่เขาแบบทำหนังตาเรากับการยกหน้าที่แบบ มันไม่แปลกเลยครับแล้วก็รู้สึกหน้าเหมือนยกกระชับขึ้นไปอีก
มีอยู่คีย์หนึ่งเราจะหล่อขึ้นทุกวันที่เราตื่นมาค่ะ นับจากนี้เป็นต้นไป ไม่ค่อยได้เจอเคส Endotine ในผู้ชาย Endotine เป็นเคสที่ส่วนใหญ่คนทำมาถ้าพี่บิวตี้ไปดูใน TikTok มันจะเหมือนผีหลอกอะ แล้ว Endotine เป็นศัลยกรรมที่แก้ไม่ได้คือถ้าทำแล้วยกเยอะเกินไปก็คือไม่สามารถปลดมันลงมาได้ อันนี้คือพอดีมากโอ้โหช่วง part นี้ของเขาคือพระเอกเกาหลีชัด
ๆล็อกเลยอ่ะ เพราะคุณหมอก็บอกว่าทำยากมากว่าเจอคุณหมอมาเช็คเคสตลอดเวลาเราทำเสร็จอะไรเงี้ย
พี่อยากให้ลดน้ำหนักไปเรื่อยๆเพราะว่าผู้ชายต้องหน้าตอบๆโค้งหน้าชัดๆมันถึงจะหล่อ
คราวที่แล้วที่พูดว่ามีปัญหาเรื่องจมูก
ใช่
ใช่ไหม
ค่ะใหญ่มากคราวที่แล้ว
ใหญ่ครับ
ใหญ่จริงเนี่ยแบบดีขึ้นมากเลย
ดีขึ้นแต่เดี๋ยวจะเล็กอีกค่ะต้องประมาณปีนึงวินี่ยังบวมอยู่เลยพี่วู้ดดี้บวมชัด
อ๋อนี่คือจมูกบวม
บวมอ๋อแต่ขนาดบวมก็เล็กกว่าเก่าเยอะแล้วอะ
ใช่ใช่ใช่
จำหน้านี้ไว้นะคะเดี๋ยวหลังจากนี้จะไม่เห็นหน้าแก่ๆหย่อนคล้อยแบบนี้อีกแล้วนะคะ
คนต่อมาคุณจ๊ะเนี่ยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่วันนั้นไม่กล้าพูดคุยกับใครเพราะรู้สึกไม่มั่นใจในใบหน้า
ความหย่อนคล้อยของเราทำให้เราไม่มั่นใจในการพูด
จริงๆเคสนี้เป็นเคสที่เลือกยากมากค่ะพี่วู้ดดี้เพราะว่าวันนั้นน่ะคุณหมอถึงขนาดพูดว่าต่อให้เราทำหน้าให้เขาไปก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะมั่นใจมากขึ้นแล้วก็กลัวว่าต่อให้สวยขึ้นแค่ไหนก็ไม่สามารถเปลี่ยน inner ของคุณจ๊ะได้
แล้วถ้าทำสวยออกมาพี่จะมั่นใจขึ้นไหมคะ
มั่นใจเลย
คุณจ๊ะสวยมากเปลี่ยนไปมากๆเลยค่ะ
สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
สวยมาก
เป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจมั่นใจขึ้นเลยค่ะ
คุณจำมันนั้นได้เนาะ
ได้
ที่ไม่มั่นใจไม่พอใจกับตัวเอง
ค่ะ ตอนนี้มั่นใจมากเลยค่ะเดินโชว์ทุกวันที่ทำงาน <laughs> อยากให้ทุกคนเห็น ว่าตอนนี้เป็นยังไงแล้วออกมาเป็นยังไง
คนชมเยอะไหมคะ feedback จากคนรอบข้างเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ทุกคนมีคนบอกว่าเปลี่ยนแบบจำไม่ได้อะเพราะว่ามันเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยจากที่เคยหน้าเหี่ยวย่นน่ะ มันเหมือนกับว่ามันน่าจะลงไปอีก
ใช่ค่ะ
มันจะน่าจะดีขึ้นอีก
นี่แค่ไม่กี่เดือนน่าจะรออีก6 เดือนป่ะ
ใช่ค่ะ
6 เดือนถึง1 ปี
ค่ะ
แต่นี่ก็สวยมากแล้วและผมรอว่าผมอยากให้รอว่าอีก6 ถึง 1 ปีมันจะเป็นอีก
ค่ะแต่นี่ก็ชอบมากแล้วชอบมากๆเลยค่ะ
จำได้ไหมคะว่าทำอะไรไปบ้าง
Endotine หน้าผาก
ค่ะ
ดึงหน้าทั้ง full face lift เลยค่ะแล้วก็ดึงคอแล้วก็เปลี่ยนจมูกใหม่อะค่ะ
ค่ะ
หนุนปลายด้วย
แล้วก็มีฉีด
แล้วก็ฉีดไขมันสเต็มเซลล์ค่ะ
คือเป็นเซตย้อนวัย
ค่ะ
คิดว่าตัวเองดูเด็กลงไปกี่ปีคะจากความรู้สึกของตัวเองด้วยแล้วก็จากที่คนรอบข้างทักด้วยค่ะ
น่าจะสัก10 ปี <laughs> 10 ปีค่ะ
ตอนนี้สิ่งที่รู้สึกว่าไม่มีแล้วในความคิด คือเรื่องอะไรบ้างครับ
เรื่องที่ไม่ออกไปข้างนอกไม่อยากเจอคนไม่พูดกับใครเดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้วไม่ส่องกระจกเดี๋ยวนี้ส่องทุกวัน <laughs> อย่างที่บอก เดี๋ยวนี้ชอบออกไปตามแผนกต่างๆอยากให้คนอื่นเขาเห็นหน้า มั่นใจมากเลย
เท่ากับว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมาไม่เคยได้ส่องกระจกเลย
<laughs> ไม่ค่อยค่ะเพราะว่าเวลาส่องกระจกเห็นแล้วรู้สึกว่า รับหน้าตัวเองไม่ได้จริงๆเลยมันน่าเกลียดมัน คือมันทั้งเหี่ยวแล้วก็ตอบแต่เดี๋ยวนี้นะชอบดูกระจก <laughs> แล้วก็ยิ้มให้กระจกทุกวันเลยค่ะ
แล้วมันก็เป็นการเติมความสุขให้ตัวคุณไงครับ
ใช่
เมื่อคุณพอใจกับหน้าคุณเมื่อคุณยิ้มให้กับตัวเองปุ๊บใจคุณก็ดีคุณไปไหนคุณก็จะแบ่งปันแต่ความสุขที่คุณมีในตัว เปล่งประกายมาก เอ๋วันนั้นที่มานั่งเนี่ยเหมือนคนที่ทุกข์อมความทุกข์อมความเศร้าทั้งที่หน้าของคุณก็งดงามนะคือจะบอกว่าทุกเคสที่มามีความงดงามในตัวเขาเองแล้วแต่มันจะมีบางอย่างที่คุณยังรู้สึกไม่พึงพอใจคล้ายๆกับ ผิวสีหรือแม้กระทั่งผมคือคนบางคนเนี่ยความพอใจของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันและในวันนั้นคุณแค่บอกว่าคุณอยากเปลี่ยนเพื่อรู้สึกดีขึ้นนางก็จัดชุดใหญ่เลย ให้กับคุณในวันนั้น
ขอบคุณคุณเอมากเลยนะคะขอบคุณคุณ WOODY มากนะคะ
แล้วนอกเหนือจากที่ว่าเรากังวลใจเราอยากทำศัลยกรรมแต่ในความเป็นจริงอ่ะคนเราที่ไม่เคยผ่าตัดใหญ่อะค่ะแล้วตัดสินใจจะทำการผ่าตัดสักครั้งในชีวิตก็ต้องมีความกังวลความตื่นเต้นจริงๆแล้วก่อนผ่าตัดกังวลหรือว่าตื่นเต้นเรื่องอะไรบ้างคะ
กลัว วางยาแล้วไม่ฟื้น
เรื่องวางยาแล้วไม่ฟื้นคิดว่าทุกคนเป็นห่วงมากเอง ดังนั้นมันจะรู้สึกมั่นใจได้ยังไงเวลาเราไปทำ
เราต้องเลือกผ่าตัดที่โรงพยาบาลใหญ่แล้วก็มีวิสัญญีแพทย์ค่ะ อันนี้สำคัญมากห้ามวางยาสลบในคลินิกเล็กๆโดยเด็ดขาดต้องเป็นโรงพยาบาลเลยค่ะ
ต้องเป็นโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
ต้องเป็นวิสัญญีแพทย์
เพราะว่าอายุเยอะด้วยนะคะก็เลยกลัววางยาไม่ฟื้นเพราะอายุมาก
แล้วมันก็มีส่วนด้วยไหมครับว่าบางทีสภาพร่างกายเขาเนี่ยไม่เหมาะกับยาสลบต่างๆทำให้ อาจจะเกิดการเสียชีวิตได้ซึ่งหมอต้องเช็ค
ใช่ค่ะก่อนที่จะผ่าตัดต้องมีการตรวจร่างกายแบบครบวงจรมากๆแล้วก็ต้องมีทีมวิสัญญีแพทย์ที่เก่งมากต้องมียาฉุกเฉินต้องมีทีมแพทย์ฉุกเฉินต้องมีเครื่องมือช่วยชีวิตค่ะเอว่าเช็คได้จากกระทรวงสาธารณสุขประเทศนั้นๆเลยค่ะถึงความปลอดภัยของแต่ละโรงพยาบาลค่ะ
เท่ากับว่าที่นานะเคยมีเคสที่คนมา
ไม่เคยค่ะ 0% อุบัติเหตุทางการแพทย์
0%
ใช่ค่ะ
และถ้าคนมาแล้วเรารู้ว่ามีความเสี่ยงก็ปฏิเสธ
ใช่ค่ะโดนกันเยอะอยู่ค่ะ <laughs> มาแล้วผ่าไม่ได้ก็เยอะอยู่ค่ะ หลายคนจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องการทำจมูกที่เกาหลีค่ะเพราะว่าการทำจมูกที่เกาหลีจะต้องอุดสำลีไว้2คืนที่เราจะหายใจไม่ได้เลย
ค่ะ ใช่
บวกกับการที่เราไปดึงหน้าพร้อมกันเราก็จะมีผ้ารัดหน้าอีกผ้าก็รัดหน้าจมูกก็โดนอุดคนกังวลมากว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไรใน3วันแรกทั้งที่เราหายใจทางจมูกไม่ออกรู้สึกยังไงบ้างคะในความเป็นจริงหลังจากผ่าตัด
จริงๆตอนแรกก็กังวลเหมือนกันแต่พ พอเอาเข้าจริงๆแล้วเราสามารถทนได้มันหายใจทางปากอ่ะมันก็จะคอแห้งนิดหน่อยเราก็ดื่มน้ำเอาแต่จริงๆแล้วมันก็ใช้ชีวิตปกตินะไม่มีอะไรไม่ต้องกังวลเลย
ต่อไปนี้มี plan จะทำยังไงต่อบ้างหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตบ้างนอกจากการที่เราหน้าสวยๆออกไปให้คนดูค่ะ
ตอนนี้ใครชวนไปข้างนอกเราก็จะไปละไปงานเลี้ยงเหมือนที่เมื่อก่อนคนชวนไหนก็ไม่ไปเราจะถ่ายรูปให้มากขึ้นเมื่อก่อนออกไปข้างนอก ออกบ้างแต่ว่าเวลาจะถ่ายรูปเห็นเขาถ่ายรูปกันน่ะก็อยากถ่ายแต่ว่าไม่กล้าถ่ายเพราะว่าถ่ายมาแล้ว มันรับไม่ได้จริงมันดูหน้าตาน่าเกลียดมากแต่เดี๋ยวนี้เราจะถ่ายรูปเยอะๆแล้วก็จะเก็บไว้เยอะๆค่ะ
ดีใจด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
กับหน้าใหม่กับพลังงานใหม่กับชีวิตใหม่ของคุณนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
การทำศัลยกรรมไม่ได้เปลี่ยนหน้าคุณให้ไปเหมือนดาราไอดอลไม่ได้เปลี่ยนหน้าคุณให้ไปเป็นคนอื่นแต่คือการแก้ไขจุดที่มีความบกพร่องบนใบหน้าของคุณจริงๆค่ะแล้วคุณจะสวยที่สุดในเวอร์ชั่นของตัวเองค่ะ
อนาคตเชื่อว่าคงมีหลายคนที่ชีวิตจะเปลี่ยนนะเพราะ NanaHospital และเพราะคนแปลงหน้ากำลังคิดอยู่เพราะว่ารายการนี้ทำให้พี่รู้สึกอิ่มเอมใจมาก เผื่อจะได้มีโอกาสทำต่อ
ก็อยากให้ผู้ชมทางบ้านนะคะช่วยกันโหวตมาว่าอยากจะชมอะไรเกี่ยวกับเรื่องคนแปลงหน้าอยากจะได้ผู้ร่วมรายการแบบไหนแนวไหนอยากได้รายการแบบไหนค่ะเอคิดว่าพี่วูดดี้ก็ happy และยินดีมากกับรายการนี้
พี่คงจะต้องถามคนที่ดูอยู่นะว่าถ้ามีอีกสักซีซั่นคุณจะสมัครไหม
ค่ะ
หรือคุณมีปัญหาเรื่องราวอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากแก้ไขในตัวเองอาจจะส่งมาในคอมเมนต์ก่อนเลยก็ได้นะเพื่อเราจะได้เช็คเสียงก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีเยอะพอเราจะได้ลองเปิดอีกสักซีซั่นแต่ก่อนจะเปิดเราต้องถามคุณหมอด้วยนะว่าเขาไหวไหมเขาพร้อมไหม
ใช่ค่ะ เอถามมาให้แล้วค่ะทาง NanaHospital ยินดีต้อนรับแล้วก็พร้อมที่จะแปลงหน้าให้กับคนไทยเพื่อเปลี่ยนชีวิตให้กับทุกๆคนค่ะ
ซึ่งซีซั่นหน้าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่จะมียังไงก่อนจะถึงจุดนั้นถ้าหากว่าใจคุณรู้สึกว่าไม่ได้แล้วคุณจะต้องแปลงหน้าแล้ววันนี้ก็ทักไปยัง contact ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้หรือว่าดูที่คอมเมนต์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณนะครับที่มาร่วมรายการกับเราเอ๋ดีใจมากที่เรามีโครงการนี้
ขอบคุณมากๆค่ะ เร็วมากเลย3 EP ยังไม่อยากให้จบเลยค่ะพี่วูดดี้